ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันทางฝั่งการท่าเรือ เอฟซีครับเมื่อทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับสำครับได้เปิดตัวทางด้านอนุศักดิ์ใจเพชรและทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานนักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง บูทลีกในเลกที่สองนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับปิดดิวทางด้านอนุศักดิ์ใจเพชรแนวรับวัย ยี่สิบสอง ปีจากสุโขทัย เอฟซีและทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานศูนย์หน้าวัย สิบเก้า ปีจากทางด้านพรามแบงคอกพร้อมเป็นตัวเลือกในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟสู้ศึกไทยลีกเลกที่สองนะครับโดยที่นาทางด้านมาดามเป้งนวลพรำรับซ้ำครับในฐานะประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซีครับก็ได้ออกมายอมรับครับว่าจากฟอร์มที่ดีในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกและกับต้นสังกัดเดิมครับรวมถึงความมุ่งมั่นที่มีเกินร้อยทั้งซ้อมและแข่งทำให้มาดามแป้งเชื่อว่าเจ้าไนท์อนุศักดิ์ใจเพชรและทางด้านเจ้าต้นธีรศักดิ์ เผยพิมานคือนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลที่สามารถเข้ามาช่วยสร้างการแข่งขันให้ในทีมให้สูงขึ้นได้แหละครับและอีกอย่างครับเรื่องการปรับตัวไม่น่ากังวลครับแม้เป็นดาวนักเตะดาวรุ่งครับแต่น้องทั้งสองคนมีความเป็นมืออาชีพเกินวัยพร้อมเรียนรู้ตลอดเวลาทำให้การเข้ามาร่วมทีมของเขาทั้งไนท์และต้นครับในครั้งนี้จะเป็นส่วนสำคัญเข้ามาเติมเต็มของทีมแน่นอนเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอนุศักดิ์ใจเพชรและทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานพร้อมลงฝึกซ้อมไปกับการท่าเรือ เอฟซีทันทีเพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ลีกที่สองที่จะเปิดสนามเพชรสเตเดียมพบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่เก้ามกราคมครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันทางฝั่งสุพรรณบุรี เอฟซีครับเมื่อทางด้านช้างศึกยุทธตีเจาะได้เบ็กซ้ายคนใหม่เสริมทัพเข้ามาอีกรายรวมถึงได้เซนเตอร์ฮาล์ฟเกาหลีใต้เลยครับโดยชินาดกุซือชาวไนจีเรียครับหรือทางด้านอเดบโยกาเดโบครับก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าเคยดิวยืมทางด้านทิตาธรจริงแต่ล้มแผนไปครับเพราะเงินเดือนสูงเกินเพดานเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซีครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีการขยับเสริมทัพผู้เล่นมากที่สุดก่อนเปิดลีกที่สองในศึกลีกลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก่อนหน้านี้ครับมีกระแสข่าวว่าเล็งที่จะคว้าตัวทิตาธร อักษรศรีเบ็กซ้ายฝาแฝดของการท่าเรือ เอฟซีโดยที่ขนาดด้านอดิบาโยกาเดโบกับกุนซือชาวไนจีเรียครับได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้กับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับว่าก่อนหน้านี้ครับเคยยืมขอยืมตัวทางด้านโชแปงจริงแต่ต้องล้มแผนไปครับเพราะจ่ายค่าเหนื่อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเลทที่เบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปีได้รับอยู่กับสิงห์เจ้าท่าไม่ไหวจริงๆครับอย่างไรก็ดีครับนอกจากทางด้านพลเอกมณีกรเจนเซ่นเบ็กไซด์วัย สิบแปด ปีที่ import มาจากเดนมาร์กนะครับจะมีผู้เล่นตำแหน่งนี้เข้ามาเสริมอีกหนึ่งรายโดยแม้จะไม่มีดีกรีระดับทีมชาติแต่ถือเป็นผู้เล่นที่อายุไม่เยอะแต่มีประสบการณ์ลงเล่นในเกมลีกมานานเลยครับอย่างไรก็ตามครับนอกจากนี้ครับก็จะได้กองหลังชาวเกาหลีใต้เข้ามาเป็นผู้เล่นโควต้าเชียร์ด้วยครับซึ่งทั้งสองคนจะเดินทางเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมในเร็วๆนี้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันทางฝั่งทางด้านอเล็กซานเดร กาม่ากันหน่อยครับปิดจาก แปด ปีกับทางด้านเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยครับโดยที่ทางด้านอเล็กซานเดร กาม่ากุนซือชาวบราซิลได้โพสต์ขอขอบคุณทุกคนในไทยครับที่สนับสนุนมาตลอดหลังส่งสัญญาณเตรียมย้ายออกไปคุมทีมที่ต่างประเทศโดยบอกว่าถึงเวลาแล้วครับสำหรับหาความท้าทายใหม่ครับอย่างไรก็ตามครับกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีครับถูกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัดสินใจแยกทางแบบไม่คาดคิดทั้งที่พาทีมเป็นจ่าฝูงหลังจบแรกๆครับก่อนที่ล่าสุดจะได้โพสต์ปิดจากการทำงานในไทยลงเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยที่นาทั้งนี้ครับทางด้านอเล็กซานเดร กาม่าครับก็ได้ออกมาโพสต์ครับว่าผมขอขอบคุณบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสำหรับโอกาสครั้งที่สองที่ได้ร่วมงานกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ขอขอบคุณท่านประธานและครอบครัวด้วยครับขอขอบคุณผู้เล่นที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณแฟนๆสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดที่มีผมอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ครับว่าผมทำดีที่สุดเสมอเพื่อสโมสรและผู้เล่นและทั้งนี้ครับผมจำได้ว่าตอนที่ผมมาถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบ ทีมอยู่ในตำแหน่งที่แย่มากในตารางคะแนนแต่ด้วยการทำงานหนักและความทุ่มเททำให้ทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีและจบลีกด้วยเป็นอันดับที่สองนะฮะส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้เราจบเล็กๆด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งลงไปเล่นทุกรายการทั้งหมด สิบเจ็ด เกมชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ไป สาม และยังได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพอีกด้วยเลยครับทั้งนี้ครับผมอยากจะขอขอบคุณคนไทยสำหรับความรักและการสนับสนุนครับทั้งทีมและผู้เล่นทั้งหมดที่ผมทำงานได้มาตลอดเกือบ แปด ปีในเมืองไทยถึงเวลาแล้วครับสำหรับความท้าทายใหม่แล้วพบกันใหม่เลยครับและสำหรับทางด้านอเล็กซานเดร กาม่าครับเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศไทยครับเมื่อคว้าแชมป์ไปทั้งสิ้น สิบสอง รายการนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาคุมทีมครั้งแรกให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบสี่ ต่อด้วยลีโอเชียงรายและเมืองทองยูไนเต็ดรวมถึงยังมีโอกาสคุมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม อีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันทางฝั่งทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนจัดงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันศึกฟุตบอลซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ คู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์แบบออนไลน์ครับโดยชื่อหน้าทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยครับก็ได้ออกมายอมรับก่อนเกมครับว่าเกมนี้ถือเป็นเกมที่สำคัญสำหรับทุกคนในทีมผมคิดว่ามันแตกต่างจากที่ผ่านมาเพราะเราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เลยครับตอนนี้ไม่กดดันเลยครับแต่มันยังสำคัญที่ตรงว่าต้องการคว้าชัยชนะเพื่อให้เป็นแชมป์กลุ่มนะฮะและทั้งนี้ครับเราเองก็ติดตามทุกเกมของอีกกลุ่มทั้งที่สนามและทั้งหน้าจอทั้งสามทีมที่ยังมีลุ้นต่างมีความแข็งแกร่งโดยผมมองว่าเวียดนามแข็งแกร่งที่สุดโดยแสดงให้เห็นด้วยการที่พวกเขายังไม่เสียประตูเลยและมีความเข้าใจในการเล่นเป็นทีมส่วนเกมรับก็ทำได้ดีครับและถ้าเทียบกับฟอร์มในคัดบอลโลกที่ผ่านมาพวกเขาไม่ว่าเวียดนามจะแพ้รวดแต่การแข่งขันในประเด็นฟุตบอลระดับสูงทำให้พวกเขาแข็งแกร่งและมีประสบการณ์ในศึกชิงแชมป์อาเซียนฟอร์มของเขาถือว่าสม่ำเสมอแต่ผมไม่ได้กังวลเลยครับว่าจะต้องเจอกับทีมไหนเพราะทั้งสามทีมต่างยังมีลุ้นเราต้องโฟกัสตัวเองเพราะเป้าหมายของเราก็คือการเป็นแชมป์นี่แหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากระทางฝั่งทีมชาติไทยอย่างทางด้านวีระเทพ ป้อมพันธุ์กองกลางทีมชาติไทยจากกิรินพยองเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกมาชี้ครับว่ากองกลางทีมชาติไทยมีคุณภาพทุกคนยันหากตัวเองได้รับโอกาสพร้อมทำเต็มที่เพื่อให้ทีมคว้าชัยชนะเลยครับโดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาครับที่สนามทางด้านยีซุนสเตเดียมประเทศสิงคโปร์ขุนพลนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยลงทำการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ โดยเป็นกลุ่มกลุ่ม เอ นัดสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันนี้ครับโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้มีนักเตะลงทำการฝึกซ้อมครบทั้ง ยี่สิบแปด รายครับโดยเน้นไปที่รายละเอียดวิธีต่างๆที่จะพบกับสิงคโปร์และลูกตั้งเตะที่จะใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยครับโดยชี้หน้าทางด้านวีระเทพ ป้อมพันธุ์ครับกองกลางทีมชาติไทยครับก็ได้ออกมายอมรับก่อนเกมเลยครับว่าสภาพร่างกายของผมตอนนี้ถือว่าเต็มร้อยครับเพราะว่าตัวของเราซ้อมมาโดยตลอดไม่ได้มีหยุดเลยครับตั้งแต่ทางด้านปิดลีกมาครับถือว่าต่อเนื่องและการซ้อมที่ผ่านมาเรามีเป้าหมายของเราชัดเจนคือไม่ว่าจะเจอใครแล้วต้องเอาชนะได้ส่วนเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าใครจะลงสนามเกมสิงคโปร์เป้าหมายมีอย่างเดียวคือชัยชนะเลยครับและทั้งนี้ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่ากองกลางทุกคนต่างมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกันใครลงไปก็มีคุณภาพครับส่วนตัวผมการมาครั้งนี้ได้เรียนรู้จากรุ่นพี่หลายคนไม่ว่าจะเป็นทักษะต่างๆที่เรายังขาดไปและมีการแบ่งปันการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันไปเลยครับและทั้งนี้ครับถ้ามีโอกาสลงสนามครับผมอยากจะเอาชนะถ้าเป้าหมายส่วนตัวถ้ามีโอกาสก็จะทำเต็มที่ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนทั้งทางทีวีและที่ขอบสนามขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจเพราะไม่ว่าใครจะลงสนามทุกคนต่างพยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุดหวังว่าเราจะทำเต็มที่เหมือนเดิมและได้ชัยชนะมาครองให้ได้เลยครับ และสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านทีมชาติไทยครับจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยของวันนี้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ